โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม MW1 เนาะก็อยู่กับผมที่เกม LINE ranger กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็เข้ามาตอน 4 โมงเช้านะครับผมของเกมนี้เนาะก็ เซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ได้มีแบบว่าการเลื่อนเปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็เปิดได้ตรงเวลาเป๊ะเลย แล้วก็มีการอัปเดตโคลาโบมาใหม่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เดือนนี้นะก็เป็นโคลาโบ shaman king นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะเปิดกาชากันสักหน่อยก็แล้วกัน ก่อนที่จะเปิดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตสักเล็กสักน้อยแล้วกันนะครับผม <laughs> ขออนุญาตแบ่งเวลามาดู skill สักหน่อยแล้วกันนะครับผมเป็นตัวโคลาโบเนาะ ก็ตัวนี้เลยนะครับผมตัวโยนะครับผมขอเรียกแบบสั้นๆแล้วกันนะโยก็คือเป็นสายพลังธาตุไฟนะครับผมก็แร่ธาตุใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับผมส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่นะก็ถือว่าเร็วนะครับผมความเร็วในการโจมตีก็ปกตินะ สำหรับตัวของสายพลังก็ จุดยืนเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องยืนใกล้นะครับผมเป็นตัวชนเนาะก็ยืน60นะครับผมตัวนี้เนาะ ส่วน skill ที่1นะครับผมก็เป็น skill buff นั่นเองนะก็มี buff เพิ่มการต้านทักษะนะครับผมหรือก็คือ buff ต้าน skill นะครับผมแล้วก็ buff barrier นะครับผมก็สร้างเป็นแบบว่า barrier นี่ก็เป็น buff อมตะนั่นแหละนะครับผมเป็นเวลา4วินะครับผมแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของ พรรคพวกนะครับผมต่อเนื่องนะครับผม ก็เป็นเวลา4วินะครับ ก็ถือว่าเป็น buff ที่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ว่าหลักๆของมันก็น่าจะเป็น skill ที่2นี่แหละนะคะ ดู skill ที่2เลยนี่นะครับผมก็เป็น skill damage นะครับผมก็ทะลุอมตะด้วยนะครับผมสร้างความเสียหาย36เท่านะครับผมแล้วก็ ขัดขวางการฟื้นฟู heal ต่อเนื่องของศัตรูนะครับผมก็ น่าเสียดายนะมันไม่มีพวก skill ป่วนด้วยนะครับผมก็อย่างเช่นพวก skill เขาเรียกว่าอะไรก็คือ skill stun แล้วก็กระเด็นอะไรแบบเนี้ยมันไม่มีมันมีแค่ยกเลิก heal เนาะส่วนความสามารถกลุ่มนะก็เฉพาะกลุ่มเนี้ยก็มันเป็น buff พลังชีวิตนะครับผมเพิ่มพลังชีวิตเนาะ ส่วนความสามารถ hyper นะครับผมก็เป็นความสามารถ หยุดเวลา5วินะครับผมก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะ combo ได้ดีเลยนะครับผมโหดเลยแหละนะครับผมก็เอามาใช้ combo กับลูดี้แล้วก็เอลิสได้เลยนะครับผม แล้วก็ ชานอเอลลี่นะครับผมมีเหมือนกันนะ combo กันเนี่ยน่าจะโหดพอสมควรเลยนะครับผมโอเคตัวถัดไปนะก็เป็นตัวของเรนนะครับผมเป็นว่องไวธาตุน้ำนะครับ ส่วนแร่ธาตุนะครับก็ถือว่ายังใช้น้อยอยู่นะครับผมส่วนคนเลยในการเคลื่อนที่นะก็ถือว่าปกติคนเลยในการโจมตีเร็วนะครับผม เร็วมาก <laughs> เร็วมากเลยเหรอ ก็น่าจะดีนะครับผมส่วนจุดยืนเนาะก็280นะครับผมก็ถือว่ายังกักๆอยู่เนาะส่วน skill ที่1นะครับผมก็เป็น skill damage นะครับผมโอ้ทะลุอมตะด้วยสร้างความเสียหาย28เท่านะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูหยุดชะงักหรือก็คือ stun 5วินั่นเองนะครับผม ก็ถือว่า มีป่วนอยู่นะแล้วนิดนึงด้วยนะครับผม มีป่วนนิดนึงแต่ว่า skill น่าจะเบาอยู่นะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมต้องลองใช้งานดูส่วน skill ที่2นะครับผมก็เป็น skill buff นะครับผมก็เป็น buff เพิ่มความแม่นยำนะครับผมแล้วก็ buff อัตราการติด critical นะครับผมแล้วก็ buff เพิ่มพื้นที่นะก็ถือว่าเป็น buff ที่ ดีอยู่นะครับผมถือว่าดีอยู่พอสมควรนะครับผมใช้ได้อยู่นะ ส่วนความสามารถ hyper ก็แน่นอนเหมือนกันเลยนะครับผมก็เป็น combo หยุด5วินะครับผม คือ2ตัวเนี้ยน่าจะเป็น จับคู่ตัวโหดนะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับผมตอน4 ทุ่มนะครับก็อย่าลืมไปเปิดกันได้เลยนะครับผมรอเปิดได้เลยนะใครที่แบบว่ายังไม่มั่นใจดวงสำหรับตอนนี้นะครับผมอ่ะโอเคดูตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นตัวของ ตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับผมก็ แร่ธาตุโอใช้น้อย <laughs> น่าจะใช้น้อย น่าจะใช้แบบว่าแร่ธาตุแบบน้อยทุกตัวเลยนะ น้อยมากเลยโอเคคนเล่นในการโจมตีเนาะก็ถือว่าเร็วนะครับผมคนเล่นในการเคลื่อนที่ก็ถือว่าปกตินะตัวนี้นะครับผมส่วนจุดยืนนะก็จะเป็นจุดยืน385นะครับผมก็ถือว่ายืนอยู่ไกลอยู่นะยืนแบบกลางๆอยู่นะครับผม ส่วน skill ที่1นะครับผมก็ เป็น skill damage นะก็สร้างความเสียหาย31เท่านะ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ทะลุอมตะนะสำหรับพวกตัวที่ไม่ใช่จับคู่ตัวโหดรอบแรกนะครับผม แล้วก็ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู 50% นะครับผม7วิเนาะแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู 30 เปอร์เป็นเวลา7วินะครับผมส่วน skill ที่2นะครับผมก็เป็น skill buff นะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะตัวนี้จะ buff skill แบบว่าหน้าป้อมหรือเปล่าเนาะ ก็เป็น skill buff นะครับผมเพิ่มความแม่นยำของ skill นะครับผมแล้วก็ buff เพิ่มการใช้ skill นะครับผมแล้วก็ buff heal เลือดนะครับผม ก็เป็น skill ที่ ก็เป็น buff ที่ดีอยู่นะ นะครับผม ก็เป็น buff พื้นฐานที่ดีอยู่นะมี buff heal แล้วก็ buff เพิ่ม การใช้ skill แล้วก็ buff อะไร ความแม่นยำอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผม ก็ใช้งานได้นะครับผมว่ามันก็ น่าจะใช้งานได้แหละแต่ว่าคงจะ เป็นหลีกล่างๆแหละนะความสามารถ hyper ก็เป็นความสามารถตายแล้วฟื้นนะครับผมเหมือนพวกเมลิโอดัสอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวถัดไปนะครับผมก็เป็นตัว นี้เลยนะก็เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับผมโอ้โหสายไหวพริบธาตุน้ำว่ะ <laughs> ก็โอ้โหและธาตุสุดยอดเลยใช้น้อยมากเลยนะครับผม ranger รอบนี้ collabo รอบนี้คือใช้และธาตุน้อยมากเลยนะครับผม ส่วนจุดยืนนะก็ตัวนี้นะครับผมก็เป็น265นะครับผมส่วน skill ที่1นะก็เป็น skill damage นะครับผม ก็สร้างความเสียหาย28เท่านะครับผมแล้วก็ลดความ เร็วของในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับผมแล้วก็มี ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูนะครับผม 40 เปอร์นะครับผมเวลา4วินะส่วน skill ที่2โอ้โห damage เหมือนกันเลยนะครับผมก็สร้างความเสียหาย23เท่าเอ้ย32เท่า <laughs> แหมเลขสลับกัน นะแล้วก็มีการแบบว่ากระเด็นถอยหลังแล้วก็ทำให้ศัตรูหยุดชะงักด้วยหรือก็คือ stun แล้วก็กระเด็นมันเป็น skill ที่ก็เป็น damage ที่น่าสนใจนะ ก็น่าจะ ต้องเล่นดูแหละต้องได้ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะไอ้ skill damage แบบเนี้ย ทั้งกระเด็นแล้วก็ stun เหรอน่าสนใจนะส่วนความสามารถ hyper เนาะก็เป็น last attack นะครับผม สำหรับตัวเมื่อกี้นะโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกาชาเลยดีกว่านะเดี๋ยวขอเปิด ID หลักก่อนละกันนะ ก่อนที่จะไปสุ่มกาชากันนะครับผมก่อนที่จะไปลุ้นพร้อมผมเนาะเพื่อนๆคนไหนที่หลงกดคลิปวิดีโอแบบว่ามาดูคลิปผมเนาะก็ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับอ่ะก็โอเคนะครับผมกดให้หน่อยนะขอบคุณมากผมอ่ะโอเคเราก็จะมาสุ่มเลยดีกว่านะครับผม ID หลักเนาะก็มี15ตัวกาชาโอเคมีน้อยเราก็เปิดน้อยนี่แหละ นะครับผมซึ่งถามว่าตัวกาชาหายไปไหนก็แน่นอนเนาะใครที่ดูคลิปวิดีโอก่อนๆผมเนาะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันหายไปกับตู้มืดนะครับผม <laughs> ก็ได้ไปแบบว่าหน้ามืดที่เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าตู้รอบนี้หวังว่าจะไม่มืดเหมือนกันนะ <laughs> หวังว่าจะไม่น่ามืดนะโอเคหวังว่าจะออกให้ผมหน่อยเพราะว่า ID หลักก็มี combo อยู่5วิประมาณ2ตัวเลยนะครับผมขาดแค่ช้างน้อยเอลลี่เองนะ อ่ะก็หวังว่าจะได้มา combo กันนะครับผมสำหรับตัวของโยแล้วก็ตัวของเรนนะครับผม ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิด <laughs> ส่วนรูบี้นะครับผมID หลักนะผมก็จะขออนุญาตไม่เปิดคลิปวิดีโอนี้แล้วกันผมจะไปเปิดเป็นตอนที่มันแบบว่าเพิ่มโอกาสแล้วกันนะก็คือ 4 ทุ่มของคืนนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันนะครับผม <laughs> ไว้มาสุ่มพร้อมกันนะฮะโอเคเนาะ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมรูบี้ก็น่าจะเป็นทั้ง2 ID เนาะ ID หลักแล้วก็ ID นี้แหละ ID ที่2 ID หลักก็เป็น ID นี้ <laughs> นะโอเคเหลือ5ตัวกาชารอบสุดท้ายแล้วจะได้เลยหรือเปล่าสำหรับตัวของโย นะครับผมซึ่ง ID หลักก็อยากได้นะเพราะว่ามันสายพลังธาตุไฟมันไม่มี มันมีน้อย <laughs> นะครับผม ออกมาไหม อย่าเกลือเลยฮึบโอ้แดนเรียบร้อยนะฮะมาแบบนี้ก็คือน่าจะเกลือนะครับผมก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ดูมาถึงตรงนี้นะก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะมาลุ้นพร้อมผมก่อนนะครับผมว่าจะได้ใน ID ไหนนะครับผมสำหรับตัวโคโรโบเนาะโอเคมาเปิดต่อที่ ID ที่2นะครับผมก็หวังว่าจะได้อีกนะ <laughs> ไม่เอาเกลือนะ เอาเป็นตัวโคโลโบนะครับผม <laughs> เอามาให้หน่อยนะ ไม่เกลือไม่เกลือสาธุสาธุ โอเคซึ่ง ID ที่2นะก็มีตั๋วกาชาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดตู้ธาตุมืดนะครับผมเราเปิดแค่ตู้ธาตุแสงนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าเรามีเท่าไหร่ เรามี41ตั๋วกาชาก็ เปิดได้อยู่นะครับผมโอเคน่าจะได้มั้ง <laughs> น่าจะไม่เกลือนะครับผมหรือว่าเกลือวะก็ลุ้นไปพร้อมผมเลยดีกว่ามาครับผม เปิดไป รอบแรกได้เลยไหม ID 2ปึ๊บ โอ้เรียบร้อยไม่ได้นะครับผม ส่วนID นี่นะครับผมก็เป็นอีก ID หนึ่งเนาะที่ ID ที่2นี่แหละก็ที่แบบว่า รูบี้ก็จะไปเปิดตอน4 ทุ่มเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันก็ การันตีได้แน่นอนนะ <laughs> 1ตัวนะครับผม ก็ ไว้เจอกันอีกนะครับผมสำหรับ ID นี้ <laughs> มี2 ID นี้เนี่ย มี2 ID นี้นี่แหละนะครับผมที่ จะเปิดได้แบบถึงการันตีนะครับผม ที่อันนี้ขอบอกก่อนเลยนะครับผม <laughs> เนาะโอเค เราก็มาลุ้นแบบว่าเปิดตั๋วกาชาก่อนเผื่อมันจะแบบว่าหลงมาแบบว่าเปิดได้นะครับผมถ้าเปิดได้เนี่ยรูบี้ทั้งหมดผมซัดเกียร์หมดแน่นอนคืออยากได้เกียร์ <laughs> มันจะได้เก่งขึ้นโหดขึ้นนะครับผมถ้าเราแบบว่าเปิดได้เกียร์ดีๆนะครับผมโอเคก็เปิดมาถึงขนาดนี้แล้วก็ยังเกลืออยู่นะฮะ ส่วนตัวนะครับผม เรื่องของโคลาโบเรื่องนี้นะความดังเนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวผมเนาะผมคิดว่ามันก็ดังอยู่นะผมเคยเห็นใน Netflix อยู่ ผมว่ามันก็ดูเท่ดูนั่นนี่นู่นเห็นเยอะอยู่นะครับผมที่จริงผมกะว่าจะดูด้วยแหละนะสำหรับเรื่องshaman king นะครับผม <laughs> อันนี้ผมไม่เคยดูนะครับผมก็เลยแบบจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ โอเคสรุปเปิดไม่ได้นะใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตมาแบบ นี่ก่อน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร มาพักก่อนพักยก <laughs> ก็กะว่าจะดูนะมัน จำไม่ได้ <laughs> มันจำชื่อตัวละครไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยดูก็เหมือนกับตัวไอ้โคโลโบรอบนั้นเนาะที่ผมไม่เคยดูเหมือนกันเหมือนผจญคนไฟลุกรอบนั้นคือผมก็ไม่เคยดูนะ แต่ว่าก็เคยเห็นมันผ่านมีแบบว่าใน Netflix เหมือนกันก็กะว่าจะดูแหละแต่ว่า มันก็แน่นอนนะเหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่ว่านะ <laughs> นะครับก็มี shaman king นี่แหละมันเป็นตาดูอยู่นะเป็นตาดูอยู่ ก็เดี๋ยวกะว่าจะดูอยู่นะเดี๋ยวกะว่าจะสมัคร Netflix แล้วก็มาดูสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็โคลาโบมาทั้งทีนะครับผมก็ นั่นแหละเดี๋ยวไปดูดีกว่านะมันจะได้แบบอินกับโคลาโบแล้วรอบนี้นะครับผมโอเคก็เปิดมาเหลือ6กาชาจะได้ไหมเนี่ย ขอหน่อยเหอะไม่อยากเกลืออยากจะ รูบี้ไปเปิดเกียร์ ขอหน่อยได้เปล่า ได้ไหม เอาเฮ้ยโอ้เรียบร้อยนะครับผมมันก็เกลือไปเนาะ ก็เซ็งนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรเรายังมีอีก ID นึงอยู่นะครับผมเสียง เป็นไรเนี่ยเปลี่ยนไป <laughs> โอเคไปเปิด ID ที่3ต่อเลยดีกว่านะครับผมโอเคเปิด ID ที่3เนาะก็ แน่นอนนะมีตั๋วกาชาเท่าไหร่วะ <laughs> มันยังเหลืออยู่ไหมเนี่ยเราทุ่มเทไปกับตู้ธาตุมืดมากเลยนะ ID เนี้ยนะครับผม โอ้มีแค่7ใบเอง เอาไงดี ขาดอีก7 8 9 10ขาดอีก3ตั๋วกาชาอ่ะโอเคเดี๋ยวไปซื้อที่ร้านค้าเพชรกิวแล้วกัน นะครับผม อ่ะก็เพชรกิวพออยู่แล้วก็เหรียญตากิวก็มีอยู่โอเคจัดไป ซื้อไปเลยนะครับผม มีเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นแหละ <laughs> นะแต่ว่าเรายังแบบว่ายังเราแบบว่าเราแบบยังเหลือแบบรูบี้อยู่แม่งพูดยากเกิน <laughs> ตายสิอ่ะก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าพูดติดๆอ่างๆนะครับผมนะหรือถ้าพูดผิดตรงไหนก็ ขอกราบขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับ <laughs> คือพอดีมันรีบไปหน่อยนะครับผมนะรีบทำคลิปนะครับผมเพราะว่ามัน นั่นแหละ ยุ่ง <laughs> นะโอเค เปิดไปนะครับผมก็ยังเกลืออยู่โอเคโอ้ยตายตาย นี่จะไม่ให้สัก ID เลยใช่ไหมเปิดตั๋วกาชาเนี่ย มา5ตั๋วกาชารอบสุดท้ายนะครับผมสำหรับ ID ที่3นะ ก็แน่นอนนะ ID เนี่ยมันน้อย <laughs> ก็ต้องเปิดน้อย แล้วมันก็ยังไงเกลือไหมหรือไม่เกลือ ปึ๊บ โอ้โห มา พอกันที <laughs> หยุดเลยดีไหมเนี่ยให้ตาย หยุดแล้วไปเปิด part ต่อไปดีไหมเนี่ยเอาไม่ดีกว่าเปิดหมดเลยแล้วกันเปิดหมดทุก ID ที่ผมมีเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปเปิด ID ถัดไปเลยดีกว่านะก็คงจะเป็น ID ที่4นะครับผม <laughs> แน่นอนเนาะก็เป็น ID แห่งสายการบินนะครับผม เปิดต่อที่ ID ที่4นะครับผมก็ID นี้รู้สึกว่าจะมีตั๋วกาชา เยอะอยู่พอสมควรอยู่ นะครับผมเพราะว่าไม่ได้แบบว่าเปิดหมดเนาะก็เก็บกักไว้อยู่นะครับผม ก็หวังว่าจะไม่เกลือนะ หวังว่าจะเปิดได้เหมือนคนอื่นเขานะครับผม โอเคนะครับผมบัฟประจำเดือนก็ ลดแร่นะครับผมโอเค ไปเปิดไปต่อ เดี๋ยวมีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปกดดูดิ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรับตั๋วกาชาตัวนี้เพิ่มไปอีก5ตั๋วกาชานะครับผม มีเพิ่มมา5แล้วอ่ะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเท่าไหร่แล้ว ลองดูหน่อยดิ ปึ๊บ โหมี55ตั๋วกาชา อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเปิดเลยดีกว่า หวังว่าจะได้ตัวเอกนะครับผมไม่รู้นะว่ามันมีพระเอกนางเอกไหม <laughs> เดี๋ยวเปิดตัวเอกก่อนก็หวังว่าจะได้ตัวเอกนะตัวของโยนะครับผมมา โอ้โหธาตุไฟเหรอ เราไอดีนี่มีชินละอยู่ถ้าได้มาก็คงจะดีนะครับผมเอามายืนแบบ เคียงข้างกันนะครับผมโอเคมาจัดไปเลยเปิดไปต่อนะครับผมผมก็จะเปิดแบบว่าเรื่อยๆนะครับผมแบบยาวๆไปเลยไม่หยุดนะครับผม <laughs> โอเคเปิดไป นะครับ ปึ๊บได้บอสจระเข้นะครับผมมันก็ถือว่าเป็นตัวดีอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับผม คือก็เป็น combo แร่เนิร์ดนะตัวเนี้ยมันก็ มีกระเด็นถอยหลังนะก็ skill มันก็ลึกด้วยนะครับผม ID เนี้ยผมมีหรือยังน่าจะยังไม่มีหรือว่ามีวะจำไม่ได้นะครับผมได้มาก็ถือว่าดีนะครับผม <laughs> ดีเลยแหละนะก็ combo แร่เนิร์ดได้นะครับผม โอเคบาง นักพเนจรไม่เอานะครับผม อันยุคก่อนเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้แล้วนะครับผมมันไม่โหดละนะก็ขอพกตัวโคลาโบนะมาหน่อยเร็วๆ อยากจะได้โคลาโบนะครับผมจัดมาให้หน่อยโอมงเกลือ <laughs> เกลือเกลือเกลือ ตายตายตาย ผมต้องไปเพิ่มบุญที่ไหนเนี่ยเพิ่มดวงที่ไหนผมถึงจะได้ <laughs> ตู้ธาตุมืดผมเปิดไม่ได้ทุกไอดีเลยนะแต่ว่าตู้ธาตุแสงผมเปิดได้อยู่ ก็เป็นไอดีนี้นี่แหละที่เปิดได้นะครับผมหนอนแสงเนาะก็อย่างน้อยก็ถือว่าดีนะ <laughs> เปิดได้ แต่มืดเปิดไม่ได้แล้วโคลาโบล่ะเปิดได้ไหมโอเคมาลุ้นดูกันพร้อมผมนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีนะปิดคลิปหนีผมงอนเลยนะครับผม โอเคมาครับผม ลุ้นกันอีก25ตัวกาชานะครับ ไป ฮึบได้เลยหรือเปล่า <laughs> ขอร้องไม่อยากจะเกลือมากเลยอ่ะคืออยากจะได้แบบ เด่นๆแบบตัวกาชาเลยอ่ะส่วนรูบี้ก็ ไปเกียร์นะสเต็ปสายฟรีอยู่แล้วนะครับผมใครเป็นสายเติมก็ ยัดรูบี้ไปโหลด <laughs> ไม่ต้องรอตู้เพิ่มโอกาสนะครับผมจับคู่ตัวโอกาสนะ มา เหลือเท่าไหร่ จัดไปให้หมดนะครับผม ฮึบ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรต่างๆนะก็ขออภัยด้วยจริงนะครับผม <laughs> โอเคนะครับไปฮึบก็ยังไม่ได้นะ เหลืออยู่15ตัวกาชาเปิดได้อีก3ครั้งนะครับผมสำหรับ ID ที่4มาจัดไปเลยนะครับผม <laughs> เกมนักเวท ขอแบบมาพักยกสักหน่อย <laughs> คือ มันทำไมถึงเปิดไม่ได้เนี่ย มันต้อง55ตัวกาชาเลยนะ มันถือว่ามันก็เยอะอยู่เด้ ฮึบ ได้เลยหรือเปล่าโอ้มุนเล่าปี ไม่ได้ <laughs> โอ้ตายตายตาย เพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับผมที่แบบว่า ไปเปิดแบบว่าตั๋วกาชาเหมือนผมเนี่ย เพื่อนๆได้แบบตัวอะไรแบบว่า <laughs> ตัวโคโลโบหรือเปล่าเนี่ยก็มาบอกกันหน่อย ก็ได้นะ มาขิงกันผมแบบว่าให้หน่อยก็ได้นะ ว่าเพื่อนๆโชคดีหรือเปล่าหรือว่าดวงเกลือ มาขิงกันก็ได้นะครับผมคอมเมนต์บอกกันเลย <laughs> มาครับผมลุ้นกันต่อ ฮึบยังไงได้ไหม <laughs> ปึ๊บ ก็ยังเกลืออยู่เวรกรรมจริงๆนะครับผมให้ตายรอบนี้ เปิดตัวกาชาทุกไอดีไม่ได้เลยให้ตาย โอเคโอเคอะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็รอคืนนี้ตอน4 ทุ่มนะครับผมมีจับคู่เพิ่มโอกาส นะครับผมเป็นตู้แบบจับคู่เพิ่มโอกาสตัวโหดนะซึ่งก็น่าจะเป็นพวกตัว2ตัวนั้นแหละที่ครับผม ก็เป็นตัวของโยแล้วก็เรนนะครับผม ผมพูดชื่อถูกไหมเนี่ย <laughs> ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะโอเคสรุปในคลิปนี้เลยดีกว่านะว่าได้ตัวอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า ก็สรุปเลยไม่ได้โคลาโบสักตัวนะผมได้แค่ตัวฟรีอย่างเดียวนะครับผมทั้งทุกไอดีเลยนะครับผม ส่วนรูบี้นะครับผมก็แน่นอนเนาะผมก็จะเก็บไว้เปิด ตอน4 ทุ่มนะครับผม ก็จะมีทั้ง2 ID เนาะที่จะเปิดได้ถึงการันตีนะครับผมส่วนอีก2 ID ก็คงจะต้องเปิดหานั่นแหละเท่าที่มีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนาะก็ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับนะ <laughs> ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็ไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะครับผมโอเคบ๊ายบายซาอยู่นะแล้วครับผม